อ่ะติวคนฉีดก่อน พูดตามบอส วันนี้เราจะฉีดยาให้ ดังๆ วันนี้เราจะฉีดยาไม่ให้
หลง
ดี วันนี้เราจะฉีดยาให้หนอนมัน
ตาย
ฉีดยาให้คะน้ามัน
โต
เออ ใช้ได้ผ่าน <laughs> ต่อให้เป็นนาซา ก็พาเธอกลับมาไม่ได้ เพราะเธอนอกใจ ไม่ได้ไปนอกโลก วันนี้วันที่ 25 สิงหาคมนะครับ แสงเหนือก็มาฉีดยาคะน้า วันนี้ แสงเหนือมีวิธีผสมยาที่ถูกต้อง มาให้เพื่อนๆเกษตรกรได้ดูนะครับผมดูให้จบนะครับ วิธี ผสมยาที่ถูกต้องจะได้เป็นประโยชน์ กับสำหรับมือใหม่นะครับ แสงเหนือก็คะน้าก็ยังโตไม่ค่อยประทับใจนะครับ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคมคะน้าแสงเหนืองอกได้ 18 วันนะครับ ยังโตไม่ค่อยประทับใจก็ยังต้องอัดฮอร์โมนต่อไปนะครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ว่าแล้วก็มาดูกันเลยครับ วันนี้แสงเหนือจะมาผสมยาวิธีที่ถูกต้อง ให้เพื่อนๆเกษตรกรมือใหม่ได้ดูนะครับผม ทุกครั้งที่แสงเหนือผสม จะเทรวมกันในถังใหญ่นั่นเลย มี นักวิชาการที่ปรึกษาบอกแสงเหนือว่า ผสมแบบนั้นผิดนะครับ บอกว่าผสมยานะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่รวมกันอย่างนั้นใช้ไม่ได้ วิธีที่ถูกต้องจะต้องผสมแบบนี้นะครับเพราะว่า ผสมแบบนั้นแบบรวมแบบก๋วยเตี๋ยวนั้นประสิทธิภาพยาจะใช้ได้ 70% เท่านั้นแต่ถ้าเกิดผสมวิธีที่ถูกต้อง ประสิทธิภาพยาอาจจะได้ 90-100% นะครับวิธีต้องมาเลยครับ แยกเป็น3กลุ่มนะครับวันนี้แสงเหนือฉีด3กลุ่มคือ1เชื้อรา หนอนแล้วก็ฮอร์โมน แสงเหนือจะผสมแบบนี้นะครับเชื้อราตัวแรกเอกมาคอยคน เอกมาคน นี่ครับเชื้อรานะครับแสงเหนือใส่เชื้อราวันนี้แสงเหนือใส่ไดเมโทมอฟ ใส่เพื่อป้องกันนะครับโรคพืชนะครับสำหรับมือใหม่เราต้องป้องกันก่อนที่โรคจะเกิดนะครับ ป้องกันง่ายกว่า รักษานะครับรักษานี่ยากเป็น10เท่าเลยนะครับแสงเหนือบอกตัวที่1เชื้อรานะครับ ตัวที่2แสงเหนือจะผสมกลุ่มหนอนนะครับหรือยาฆ่าแมลง ตัวแรกแสงเหนือใส่หมัดนะครับ ใส่ โปรฟิโนฟอร์ดนะครับแสงเหนือใส่350 ซีซี 310 ซีซีนะครับขวดทำ3ถังนะครับ วันนี้ที่แสงเหนือต้องมาผสมเอง เพราะ มี FC inbox มาบอกว่าอยากได้คนรูปหล่อผสมยา ถ้าคนรูปหล่อก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแสงเหนือคนเดียวนะครับที่รูปหล่อนะครับตัวแรกตัวที่สอง คอพีนาเพอ เดินไปหยิบหลังบ้านมาฉลากหลุดรู้กันนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ตัวนี้ไปหยิบหลังบ้านนะครับฉลากหลุดนะครับ แสงเหนือก็จะใส่เท่ากันนะครับ300หนอนยังไม่มีนะครับ แต่การทำไร่เราต้องป้องกันก่อนที่จะมีนะครับเราต้องป้องกันก่อน คน ประสิทธิภาพยาจะได้เกือบ 100% เลยนะครับ ถ้าทำกันแบบนี้นะครับ คราวนี้ตัวที่3กลุ่มที่3คือฮอร์โมนของแสงเหนือยังโตไม่พอใจนะครับ สำหรับคนที่คะน้าโตพอใจแล้วก็ตัดฮอร์โมนออกไปได้นะครับแต่สำหรับแสงเหนือยังโตไม่พอใจนะครับ ปุ๋ยเกตเลยครับแสงเหนือยังอัดต่อไปนะครับ ยังโตไม่ถูกใจ ตัวที่2เร่งรากนะครับ เร่งราก ตัวนี้คือ พวก ฮอร์โมนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าโตพอใจแล้วก็ ไม่ต้องใส่ฮอร์โมนนะครับสำหรับคะน้านะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับตัวนี้เป็น สาหร่ายทะเลแบบน้ำนะครับ ยังโตไม่พอใจแสงเหนือนะครับก็ต้องอัดต่อไป ราคาก็เริ่มจะมาแล้วนะครับแสงเหนือก็จะอัดนะครับ ผสมยาไม่มีถูกมีผิดนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม ต้องดูอาการนะครับ ต้องหมั่นดูพืชนะครับว่าต้องการอะไรนะครับ ตัวที่3คือปลาหมักทะเลนะครับ ขวด100 กว่าบาทแสงเหนือจะใส่ไม่อั้นเลยพวกฮอร์โมนเนี่ย โตพอใจแล้วก็ถึงจะหยุดนะครับ เอโคน นี่ครับวิธีที่ถูกต้องนะครับ จะได้ประสิทธิภาพมากเลยนะครับอีกตามมาคนในถังนี้ เมื่อ ละลายแล้วเราก็เทอย่างนี้เลยครับ มือใหม่นะครับดูเป็นแนวทางนะครับเอกคนเลย ประสิทธิภาพยาจะได้สูงนะครับ นี่ชราไปหนึ่งนะครับป้องกันก่อนนะครับ เรื่องโรคในคะน้านี่ถ้าเป็นแล้วแก้ยากนะครับ ต้องป้องกันนะครับตัวที่สอง ยาฆ่าแมลงนี่นะครับประสิทธิภาพยาจะดีมากเลยนะครับ ครับนี่วิธีที่ถูกต้องดีจริงๆนะครับ แบ่งปันสำหรับมือใหม่นะครับตัวที่3ฮอร์โมน แล้วยามันจะเข้ากันดีนะครับ ถ้าเราเทรวมกันแบบก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ยามันจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับผม ไอ้เหี้ยดูยาดิเข้ากันดีไหม นี่นะครับขนาดใส่มากๆตัวนะครับยายังเข้ากันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ